สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วาดจะมาทำ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวพี่วาดจะ เอาหมูสามชั้นเนี่ยหั่นเป็นชิ้น ขนาดพอดีคำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะที่พี่วาดตัดออกมาเป็น2ท่อน นี่นะก็จะได้ประมาณนี้ นี่ พี่วาดจะหั่นให้ดูกันนะ ผ่ากลางเขา นี่ค่ะ อันนี้นะก็จะได้ความหนาประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาหั่นชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นประมาณนี้เพราะเดี๋ยวเราจะทอดเขา นี่ค่ะ นี่นะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่วาดจะหั่นจนหมดเลยนะอันนี้คือหมูที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วทีนี้ด้านนี้ก็คือน้ำปลาที่พี่วาดเอามาใส่2ช้อนโต๊ะนะแล้วก็มี ที่พี่วาดใส่เพิ่มเติมลงไปก็คือพริกไทยนิดนึงนะ นี่นะ ราดลงไปเลยค่ะ พี่วาดใส่พริกไทยลงไปนะแค่น้ำปลาใช้น้ำปลาอย่างดีนะอันนี้มือพี่วาดล้างเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็คลุกเขา ขยำให้เข้ากัน น้ำปลากับพริกไทย2อย่างที่พี่วาดใส่พี่วาดจะไม่ใส่อะไรเลยนะ ให้มัน เป็นหมูทอดน้ำปลาจริงๆแต่น้ำปลาเราต้องใช้น้ำปลาอย่างดีเลยนะของพี่วาดใช้น้ำปลาของซีเชฟ ซีเชฟเมกาเชฟอะไรสักอย่างเนี่ย สับสน เมกาเชฟไม่ใช่ซีเชฟซีเชฟต้องเป็นปลากระป๋อง นี่ค่ะ ขยำขยำเขาให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราทอดเลยไม่ต้อง หมักหมึกอะไรนะ เพราะเราหิวแล้ว ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็เอาหมูใส่ลงไปเลยนะเพราะเมื่อกี้วิดีโอของพี่วาดไม่ได้อัดลงไปก็เลยข้ามขั้นตอนนั้นไปตอนนี้ก็คือ พี่วาดตั้งกระทะเสร็จใส่น้ำมันแล้วก็เอาหมูลงใส่เลยไม่รอให้น้ำมันร้อนนะแล้วเราก็ ค่อยๆคนเข้าไปแบบเนี้ย เราใช้ไฟแรงหน่อยก็ได้นะคะตอนแรก เดี๋ยวเราจะทอดเขาให้เหลืองกรอบเลยนะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่น้ำมันเริ่มเดือดปุดๆแล้วนะ เราต้องหมั่นคนเขาอยู่ตลอดเวลานะ หมูเขาจะได้สุกทั่วๆกัน ด้านข้างนี้ก็น่าจะเป็นไขมันเนาะ บอกเลยนะตอนนี้กลิ่นของน้ำปลาหอมมากแล้วก็พี่ว่าก็หิวข้าวมากเลย หอมน้ำปลามาก ทอดไปกลืนน้ำลายไปแล้ว หิวมาก เดี๋ยวเขาจะยุบนะยุบแล้วก็เหลือก็ไม่มากเนาะ เขาก็จะรีดน้ำมันออกมา ทอดเขาให้แค่เหลืองเป็นสีทองก็ใช้ได้นะคะ แล้วเราจะทอดเข้าไปเรื่อยๆนะทอดก็คือ ต้องหมั่นคนแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะหมูเขาจะได้สุกแล้วก็สีจะได้สวยทั่วถึงกันค่ะ เข้ามาจนเขาเหลืองแล้วนะแค่นี้เราก็ใช้ได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาตักขึ้นเลยค่ะ ถ้าเราทำแบบเนี้ยหนังเขาไม่กระเด็นไม่แตกนะ กินกับแกงส้ม กินกับข้าวเหนียว อร่อยทุกอย่างเลย นี่ค่ะประมาณนี้ โอ้โห นี่ค่ะจะออกเหลือง สีทองสวยกำลังดีเลย สีสวยมาก นี่ค่ะเราก็จะได้หมูสามชั้นทอดน้ำปลาทานกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะหรือใครจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ทั้งนั้นนะคะเอาละค่ะเดี๋ยว พี่ว่าจะ ไปกินข้าวนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ง่ายๆและก็ส่วนผสม อะไรก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเพียงแค่มีน้ำปลาดีๆน้ำปลาที่รสชาติดีๆน้ำปลาแท้แค่นั้นแล้วก็พี่วาดก็จะใส่พริกไทยลงไปนิดนึงแค่นั้นเองส่วนน้ำตาล ผงปรุงรสอะไรทั้งหมดพี่วาดไม่ใส่นะแต่ถ้าใครอยากจะใส่เพิ่มเติมลงไป ตามที่ทุกคนต้องการรสชาติอยากให้มันหวานขึ้นหรือมันอยากให้มันรสชาติมันนัวกว่านี้คนที่ขาดผงชูรสไม่ได้ ก็เพิ่มเติมได้นะคะแต่สำหรับพี่วาดคิดว่าน้ำปลาของพี่วาดครบทุกรสแล้วค่ะโอเคนะบ๊ายบายนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปพี่วาดขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่วาดขอบคุณทุกคนที่ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่วาดแล้วพบกันคลิปใหม่นะคะบ๊ายบาย หมูสามชั้นทอดน้ำปลาของพี่วาด หอมมากเดี๋ยวพี่วาดลองชิมให้ดูกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะ อร่อยค่ะ บ้านอยู่ข้างถนน อยู่ติดถนน ทำคลิปทีไรมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์แบบนี้ตลอดเวลา ขอกินอีกชิ้นหนึ่งนะมันอร่อย หนังก็ไม่เหนียว แล้วเวลาที่เราทอด เราคนเขาตลอดเวลาหนังมันจะไม่แตกนี่คือเคล็ดลับ ของการทอดหมูสามชั้นที่หนังไม่แตกและกระเด็น โอเคนะบ๊ายบายนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามที่ว่าจะไปกินกันนะ